ยุคนี้ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีอยู่ข้าวยากหมากแพงนะคะหลายๆคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจก็บ่นกันอุบเลยบอกว่าโอ๊ยกว่าจะขายของได้แต่ละอย่างแต่ละอย่างต้องไหว้แล้วไหว้อีกต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม เออ ก็นั่นน่ะสิ
นะคะล่าสุดคุณผู้ชมชี้เป้าไม่รู้ตอนนี้คนเยอะหรือยังนะ
อ่ะ
ที่จังหวัดระยองค่ะเพราะว่าอันเนี้ยย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะว่ามีพ่อค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาค้าขายไม่ค่อยดีแล้วเวลาขับรถผ่านในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นว่าข้างทางอะค่ะมีรูปปั้นกุมารทองตั้งอยู่ริมถนน
อ๋อเหรอ อืมอืม อ
ยกมือืไหว้บอกว่าขอให้ขายของได้นะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยปรากฏว่ายกมือไหว้ปุ๊บคุณผู้ชมเชื่อไหม
ม อืม
โทรศัพท์ดังปั๊บเลย
จริงเหรอ
มีลูกค้าเข้าทันทีอ่ะอันนี้ก็ย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ลองไปชี้เป้าดูเผื่อใครอยู่แถวนั้นนะ
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
เอาไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมรูปปั้นกุมารทองขนาดใหญ่
ครับ โอ้
ตั้งอยู่ริมถนนชายทะเลชุมชนแหลมรุ่งเรืองอำเภอเมืองระยองค่ะแล้วในตัวกุมารทองเนี่ยคือมือขวานะจะถือถุงเงินมือซ้ายถือถุงทองนะคะ
อืม อืม
แล้วพี่ผู้ชายคนนี้เสื้อสีดำอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาทำธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ เขาขับรถผ่านแถวนี้ประจำแหละปกติเนี่ยจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของศาลพระพิฆเนศนะคะแต่ปรากฏว่าล่าสุดเขาบอกเขาผ่านมาแถวนี้แล้วก็มาเจอรูปปั้นกุมารทอง
อืม อืม
ก็เลยอธิษฐานนะคะขอให้ขายดีเธอขอให้เขาขายของได้ ยกมือไหว้ปุ๊บไม่นานค่ะโทรศัพท์ดังเลยมีลูกค้าโทรมาสั่งซื้อสินค้าหลายคน
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะอันนี้ก็แบบอาจจะเป็นพลังทางจิตวิทยาไหมอย่างหนึ่ง
ตอนนั้นก็คงจะเครียดอะเนอะเออขายของยังไงก็ไม่ดีก็ไม่รู้จะไปหันหน้าไปพึ่งใครอ่าลองดูลองดูเผื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปรากฏว่ามันเหมาะเหม็งพอดี
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
อ๋อ
จังหวะอาจจะพอดีกันนะคะแล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าด้วยบอกว่าประมาณ10
อ่า
ปีก่อนเนี่ยชาวบ้านในชุมชนน่ะก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จก็เลยตั้งศาลพระพิฆเนศเอาไว้ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้สักการะบูชากันนะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ารูปปั้นกุมารทองเนี่ยใครเป็นคนมาตั้งไว้
อืม เออ
เพราะว่าช่วงกลางคืนก็มีชาวบ้านผ่านมาเหมือนกันแล้วเขาบอกเขาเห็นอะไรรู้ไหมพี่เจ
เห็นอะไรฮะ
เห็นเด็กวิ่งอยู่ใกล้ศาลค่ะ
อย่าบอกนะเห็นเด็กแล้วมีมัดจุกปะเขาเรียกมัดจุกปะผม่จุกหรือผมแกลบแบบเนี้ย
ใช
เออ
ก็เชื่อว่าเป็นกุมารทองแล้วแหละที่มาวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆศาลพระพิฆเนศนะคะพอชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็เลยนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้
อืม ฮะ
หลายคนพอเขามาขอมาไหว้เราได้โชคลาภเนี่ยก็ซื้อของมาให้กุมารทองด้วยนะคะ
อ่าเหมือนเป็นการแก้บนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช อันนี้ก็ ย้ำจริงๆว่าเป็นความเชื่ออย่างบางคนเขามีความเชื่อในการเลี้ยงกุมารทอง
อ่าอ่าอ่า
อย่างบางคนจริงนี่มีเพื่อนนะเขาบอกว่าเขาอะเลี้ยงกุมารทองเอาไว้
ครับ
แล้วบางทีเวลาเพื่อนไปบ้านอะ
อืมอืมอืม
บอกได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
ค่ะ
อ่าอ่า
อันนี้จริงๆไม่เคยไปบ้านเขาเหมือนกันแต่ได้ยินเขาเล่ามา
บางคนก็อันเป็นความเชื่อนะบางคนก็เหมือนแบบว่าพอมีอยู่ด้วยเนี่ยมันก็เหมือนแบบ ทำให้เราแบบสบายใจ
ใช่
โดยทำตามหลักพอสบายใจความคิดมันก็ปลอดโปร่งไง
ใช่
มันก็จะแบบจะไปไม่ต้องไปหมกมุ่นกับเรื่องความเครียดอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักทางจิตวิทยานะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเห็นในโซเชียลช่วงเนี้ยคุณผู้ชมจะเห็นคลิปเห็นมีมที่แบบว่าเจ้าของธุรกิจเขาเครียดว่าขายของไม่ดีเขาก็จะต้องขึ้นข้อความบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกประชุมทีมงานละทีมงานที่ว่านี่คือองค์เทพทั้งนั้น
มันก็ เออ อ่า เอาเหรอ
<laughs> ไปเอาน้ำดงน้ำแดงไปไหว้จุดธูปอะไรอย่างเงี้ยถวายของท่านแต่ก็อย่างที่พี่เจตบอกนี่แหละว่าเราก็เชื่อได้เชื่อเอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอไม่ให้เดือดร้อน
อ่าอ่าอ่า อ่า มันก็ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่าอันนี้อยู่ที่ระยองใช่ไหม
ระยองใช่ค่ะที่ชุมชนแหลมรุ่งเรืองอำเภอเมืองระยองนะคะ
อ๋อ อ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ